คุณรู้ไหมครับว่าสถิติของคนไทยเนี่ยที่ป่วยโรคร้ายแรงนะครับ มักจะใช้เงินในการรักษาเฉลี่ยหลักแสนถึงล้าน และเงินจำนวนนี้คุณเคยวางแผนไว้ไหมมันเคยอยู่ในแผนชีวิตของพวกเขาไหม ผมเชื่อว่าหลายคนไม่ได้มีแผนเรื่องนี้ไว้ในชีวิตเพราะคิดว่าแบบโอ้ร่างกายก็แข็งแรงดีนะครับหรือว่าก็คงไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก็อย่างเงี้ยฮะก็คือเราคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำให้เป็นช่องว่างหรือว่าเป็นแบบช่องโหว่นะครับที่หลายคนเนี่ยละเลยในเรื่องของการเตรียมการในด้านนี้ไว้โอเคเราอาจจะใช้สิทธิ์ในการรักษาโน่นนี่นั่นตามที่รัฐบาลเขามีให้นะครับสิทธิ์บัตรทองประกันสังคมหรืออะไรก็ตามแต่นะแต่ว่าสิทธิ์เหล่านั้นเนี่ยเขาก็มีวงเงินจำกัดนะครับอันนี้เรื่องพวกนี้เราต้องทราบด้วยเนาะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมีสิทธิ์นั่นก็สามารถใช้ได้เต็มแม็กซ์มันไม่ใช่นะครับมันมีความจำกัดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรที่จะมีการเพิ่มทางเลือกให้กับตัวเองนะครับหรือว่ามีการวางแผนในด้านนี้ไว้ด้วยซึ่งคนในวัย 40 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วทำงานมาครึ่งชีวิตแล้วนะเพื่อเก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณใช่ไหมครับ อ่ะหรือว่าเราอาจไม่ได้คิดเรื่องนี้ เคยคิดไหมครับทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะ60พอร่างกายเราแบบเริ่มใช้งานหนักมากขึ้นใช่ไหมอายุมากขึ้นร่างกายก็อ่อนแรงกันไปแบบเป็นธรรมชาติแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราป่วยขึ้นมาครับอาจจะเป็นการป่วยครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ได้นะเงินที่เราเก็บมาเหล่านั้นนะครับแน่นอนว่าเราเอามารักษาเพื่อที่อยากจะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่ออยากจะให้หายไวขึ้นนะครับแล้วผมเชื่อว่าเงินเนี่ยเอามาใช้ในการรักษาไม่เชื่อคุณลองไปหาข้อมูลได้เลยว่าโรคภัยต่างๆเนี่ยวงเงินหรือว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องเสียเงินเท่าไหร่ นะ คำนวณดูดีๆนะครับไม่กี่เดือนแน่นอนครับผมเชื่อว่าเงินที่เราเก็บมาอาจจะหมดเลยก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วประกันสุขภาพเนี่ยมันเหมาะมากๆกับคนที่อยู่ในช่วงวัยนี้ครับ40 บวกอย่าลืมนะครับเป็นวัยที่โอ้ยลุกก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยเจ็บออดออดแอดแอดโรคภัยแค่เจ็บต่างๆตามมาการมีประกันสุขภาพมันคือเกราะป้องกันไม่ให้ความฝันวัยเกษียณของเราเนี่ยมันต้องพังทลายหายไปเพราะค่ารักษาที่ โรคภัยอ่ะนะมันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าให้โรคเพียงครั้งเดียวทำลายชีวิตของเราพังครับทักมาวางแผนกับผมได้ครับผมจะช่วยหาข้อมูลและก็จะช่วยวางแผนในเรื่องของความคุ้มครองด้านนี้ให้กับคุณไม่ต้องเอาแพงมากหรอกเอาแบบเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถที่จะแบบโอเคอะไหวกับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้แต่มันจะเป็นการนำเงินก้อนเล็กๆของเรานะครับเอามาวางไว้แล้วก็ได้รับความคุ้มครองหลักล้านอะไรแบบนี้เดี๋ยวเอ็มช่วยดูให้นะครับยังไงทักมาคุยกันได้ครับ